ไม่ถอดออกครับจะจะขึ้นใหม่อยู่ อีกรอบหนึ่ง มันจะ จวดอยู่หรือเปล่า สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับจักรพงศ์นะครับวันนี้มาในรูปแบบ ผมจะมาต่อนกนะครับอยู่ทุ่งนานะครับอยู่ทุ่งนาว่าไม่ได้ต่อนานแล้วลองเช็คนกดูว่าจะ แจ๋วหรือไม่นะครับเจ้า หกจังหวะนะครับ ขันแปลกๆครับเป็นนกต่อประจำค่ายนะครับว่าจะเก๋าไหม ไม่อยากเสนอให้ใครรู้หรอกว่ามันเป็นมันเป็นยังไงมันขันแปลกๆผมก็เลยเก็บไว้ลองดู นะครับมันขัน แบบที่ไม่ไม่เคยได้ยินมาก่อนนะครับแต่เป็นลูกปลา อ่ะวันนี้ผมจะลอง ลองเอ แขวนดูว่าจะเป็นยังไงนะครับวิธีวิธีแขวนนะครับวิธีพาดพาดยังไงเอ่อที่นกจะสามารถเหยียบได้เลยนะครับ สามารถเหยียบได้ไวอ่ะครับมาดูครับ นี่ครับ ต้นแคนี่ครับแต่ก่อนเคยพาด แต่ก่อนเคยพาดต้นอ่า ต้นใน สะเดาครับต้นปีนี้ต้นแคขึ้นสูงนะครับผมจะมาพาดต้นแคดูว่า จะเป็นยังไงนะครับ จะเอากิ่งไหนนี่ครับผมว่าจะเอากิ่งนั้นครับ ผมแต่งไว้แล้ว แต่งไว้แล้วว่าจะเอากิ่งนั้นว่า มันจะเป็นไง นี่ครับ ขึ้นไป ขึ้นไป นะครับเราก็ ค่อยๆขึ้นไปนะครับ ระวังระวังไอ้พะเนียดจะดีดนะครับ โดนกิ่งไม้นะครับขึ้นไป ขึ้นไป ครับอ่ะโอเค นี่ครับ จะพาดอย่างนี้ครับ ผมเอารอบนี้ผมเอา อ่า ชานออกนะครับชานออก มันจะมันจะนั่นพอดี จะไม่มีจะไม่มีนั่นเลยครับนกจะมาเถียงก็คืออยู่บนตรงนี้เลยนะครับโดดกิ่งนี้นะครับ อ่ากิ่งข้างกันเถียง เดินเดินเดินรอบมา โดดลงคอนเลยนะครับโดดโดดลงคอนนี่เลยคือเอากิ่งออกว่ามันจะอ่า เป็นยังไงนะครับเอารอดูสักครู่ครับจะเป็นยังไงครับ ครับโน่นครับ โน่นเห็นไหมครับไกลๆโน่นคุณนู่นครับ นี่ตรงนี้ครับที่ผมวางนก ไว้นะครับ อ่า เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินเสียง คุยกันอยู่สู้กันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็ยังไม่เข้ากันแล้วครับมันอยู่ไกลนะครับไม่เสียงก็คงไม่ถึงนะครับ ก็รอรอฟังว่าจะติดหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆเดินไปดูนะครับถ้ามันให้มันเสียงเงียบไปก่อนครับมันเงียบไปอพอสมควรแล้วครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทั่วประเทศที่ให้กำลังแรงใจนะครับจักรพงศ์ไม่ว่าจะเป็นข้าวเป็นพะเนียดเป็นดินดำเป็นข้าวขัดนะครับสมุนไพร ต่างๆที่จักรพงศ์จัดมานะครับจัดให้นกของท่านกินแล้วก็ทำให้นกของท่านคึกคึกนะครับคึกแล้วก็ สู้นกนะครับสู้อึดสู้ทนนะครับเพื่อจะให้นกเราได้ต่อสู้กับนกป่าได้อย่าง สมบูรณ์แบบนะครับถ้านกไม่ได้กินข้าวไม่ได้กินปลา อาหารไม่ดี ดินดำไม่เคยได้กินก็ไม่คึกนะครับ ก็คงจะ เหมือนคนนะครับ ก็นี่ครับเอาเจ้า หกจังหวะนะครับขันแปลกๆนะครับกุ๊ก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 นะครับกุ๊ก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 นะครับมันมันขันมีจังหวะของมัน ดัดสลับผมก็พูดไม่ค่อยเป็นว่ามันว่ายังไงนะครับเอาอีกสักพักครับเดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวผม ให้ชมนะครับถ้าเผื่อติดหรือไม่ติดยังไงค่อยค่อยชมกันนะครับต่อนก ประมาณช่วงเที่ยงนะครับผมเอาขึ้นมามันมีนกสามกุกนะครับ สามกุกสงสัยนกผมจะปล่อยนะครับผมไปได้กับน้องเข้ามา สงสัยจะปล่อย มันมันไม่เคยได้ยินสักทีครับอยู่ทุ่งนาผมนี่แหละครับ นี่คือต้นสะเดาที่เคยแขวนนะครับเคยพลาดนะครับแต่ผม ตอนปีนี้นะครับต้นใน แคนะครับต้นแคเริ่มโต อ่าผมมาใส่ต้นแคเนี่ยเห็นเถียงกันเมื่อกี้เนี่ย สักพักหนึ่ง เห็นนก กระโดดลงหากัน ผมผมไม่ได้ถ่ายนะครับผมไม่ได้ถ่ายช่วงกระโดดเพราะมันอยู่ไกลนะครับอยู่นู้นเถียงนานะครับเถียงนา โน่น ผมก็ซุ่มมองอยู่ตาก็ไม่ค่อยดีแล้วครับ มันจะติดนกอะไรผมว่ามันมาเถียงกันอยู่พักหนึ่ง นกต่อก็ดิ้นพอนกต่อโอ้โหใช่ใช่นกเขาครับ ใช่เลยใช่เลย อ่ะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมือกล้องมามานั่นให้หน่อยครับมา ถ่ายให้หน่อย ติดติดครับโอ้หมานหมานเจ้าหกจังหวะนะครับเจ้าหกไหนล่ะ ตาไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ตากล้องถ่ายให้ครับเดี๋ยวผมมาลงมาให้ดู โอ้โหประสบผลสำเร็จครับ เออ จะลาหมานเลย เออ เออหยุดดูลูกลูกหยุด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  อย่าดิ้นอย่าดิ้นเก่งเก่งเก่ง นี่แหละคือการมาต่อ โอ้ตัวมันหลุดเลยตัวเล็ก
ใช่ไหม
เออ ตัวที่หลุด หางหางนั่นโอ้ที่หลุดไปจริงๆครับมันหลุดอันนี้ตัวนี้ไม่ได้ปล่อยหลุดกรง ครับหลุดกรง ก็มามาติดซะ เรียบร้อยครับ ก็หมานเหมือนเดิมหมานเหมือนเดิมนะครับ เป็นนกเก่านะครับนกเก่า ออกไปเป็นอาทิตย์แล้วมั้งเนาะ สองอาทิตย์แล้วเนาะ
ต้องอาทิตย์
ครับอ่ะมาดูใกล้ๆ ดูใกล้ๆว่า ใช่หรือเปล่า อืม อืมใช่ใช่อยู่หรอกเนาะ
ไม่รู้
จำไม่ไม่มันหางมันหางมันโอ้ยโยโยโย โอ้ จับจับหน่อยตอนนี้จับตัวนี้ เออ ไม่ต้องไม่ไม่ถอดออกครับจะจะขึ้นใหม่อยู่ อีกรอบหนึ่ง มัน จวดอยู่หรือเปล่า อ้าว ถอดยากถอดยาก อืม ประมาณเหมือนเดิม ครับก็ นี่ครับว่าจะออกไปต่อ ที่อื่นก็ไม่ไปทีนี้ ทีนี้ จับอันนี้เงือกไว้ให้ผมหน่อย
คน
ขนเต็มเลย
นั่นนะ
กำลังนั่น กระจุยเลย หรือมันหางมันหลุดก็ไม่รู้ <laughs> นกนกเอออาจจะเป็นนกป่าก็ได้ไม่ใช่นกเราหลุด ทำความสะอาดก่อนเดี๋ยวตัวใหม่จะมา เราก็ ย้ายต้นใหม่ลองดู ออกแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ อ่า ลองต้นนั้นดูครับ ตอนต้นสะเดาเหมือนเดิม อ่าโอ้หมานต้นนี้หมาน ต้นสะเดาครับ โอเคครับ นี่ครับ เห็นเห็นไหมชัดเจนไหม
ชัดชัด
ไม่ไม่
ชัดอยู่เฮีย
นี่ครับได้ครับเจ้า หกจังหวะ <laughs> ครับ โอเค